สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้แม่ปางก็จะพามาบำรุง บอนสีของเรานะคะทำให้ แตกกอพุ่มสวยนะคะ สีสวยสดด้วยค่ะ เพื่อนๆแม่ปางก็จะพามาทำเลยนะคะ วันนี้ก็จะมีสิ่งที่เราต้องใช้ก็จะมีน้ำซาวข้าวก็ประมาณ2 ลิตรนะคะ แล้วก็นี่ค่ะ ไข่เขาก็จะมีโปรตีน มีแคลเซียมเยอะแยะมากมายเลยนะคะ ประโยชน์ของเขาค่ะ เยอะแยะเลยค่ะ บำรุงพืชผักได้ทุกชนิดเลยค่ะเพื่อนๆ ทำให้ต้นไม้บอนสีของเราสีสวยสดใสนะคะเพื่อนๆ เด็กเขายังกินเลยนะคะ พืชเขาก็ต้องการเหมือนกันค่ะเพื่อนๆ บำรุง ได้ดีด้วยนะคะเพื่อนๆ ไข่เป็ดค่ะ ประโยชน์เยอะเลยค่ะเพื่อนๆ ต่อมาก็จะเป็นโมโนโซเดียมกลูตาเมตนะคะ ผงชูรสค่ะ ก็จะช่วยเร่งรากกระตุ้นรากทำให้รากแข็งแรงนะคะ รากฝอยเจริญเติบโตได้ดีนะคะเพื่อนๆ ดูดซึมซับอาหารไปเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบค่ะ แม่ปานจะมาใช้เลยนะคะ ประมาณ1ช้อนโต๊ะค่ะ แม่ปานก็จะใช้หมดเลยค่ะ ใส่ไปหมดเลยนะคะเพื่อนๆ ใส่ไปหมดเลยค่ะ ต่อมาแม่ปานก็จะตอกไข่นะคะ วันนี้แม่ปานใส่ไข่เป็ดนะคะ ใครมีไข่ไก่ก็ใช้ได้นะคะ แต่บ้านแม่ปาน มีไข่เป็ดก็เลยใช้ไข่เป็ดค่ะ เปลือกเขาเราไม่ต้องทิ้งนะคะ ใส่กับโคนต้นไม้เขาก็จะไล่หนอนแมลงได้ด้วยนะคะไข่ในเปลือกไข่เขาก็จะมีคาร์บอนนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็ตีไข่เลยค่ะ ตีไข่ให้ละเอียดเลยนะคะเพื่อนๆ ใช้ได้กับพืชผักทุกชนิดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นไม้ดอกไม้ประดับ พืชผักของเราใช้ได้หมดเลยค่ะ น้ำซาวข้าวนี้เขาก็มีประโยชน์มากมายเลยนะคะเพื่อนๆ ทำให้ลำต้นแข็งแรง แตกกอพุ่มใหญ่ค่ะ น้ำซาวข้าวมีประโยชน์ แม่ปานใช้รดทุกวันเลยนะคะ น้ำซาวข้าวนี่ค่ะ แล้วเราก็เทใส่เลยค่ะ คนส่วนผสมให้เข้ากันเลยนะคะ แม่ปางก็จะมาใส่กับน้ำ5 ลิตรนะคะ นี่ค่ะน้ำ5 ลิตรค่ะเพื่อนๆ ก็จะมาเทใส่เลยค่ะ แม่ปางก็จะเทใส่เลย แล้วเราก็ คนส่วนผสมให้เข้ากัน เอาไปรดต้นบอนสีของเราได้เลยค่ะเพื่อนๆ เดี๋ยวเราไปรดเลยค่ะ ค่ะแม่ปานก็จะมาลดกับต้นชายชนแผลงของแม่ปานนะคะ อุ้ยดูเพื่อนๆแตกหน่อแตกหลอดออกมา2หลอดเลยค่ะเพื่อนๆ กำลังแทงหลอดออกมาเลยนะคะเพื่อนๆแล้วเราก็มาลดเลยค่ะ ลดรอบๆโคนต้นเขาเลยค่ะเพื่อนๆ เขาจะได้แตกหน่อแตกยอดออกมาใหม่นะคะ จะได้ สีสวยสดใสด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะลดกระถางละแก้วค่ะ สาวน้อยปะแป้งของแม่ปานก็กำลังแทงหลอดออกมานะคะเพื่อนๆเห็นไหมคะเนี่ย แม่ปานก็จะลดเลยค่ะ กระถางละแก้วเลยค่ะ แก้วสองแก้วเราก็ลดได้ค่ะเพื่อนๆลดเลย ก็จะได้แตกกอพุ่มสวยนะคะ เจ้ากรุงเดนมาร์กก็สีสวยมากเลยค่ะเพื่อนๆใบใหญ่ด้วยค่ะเห็นไหมคะ นี่ค่ะ ใบใหม่เขานะคะเพื่อนๆแม่ปานมัดเขาไว้ค่ะเขาก็เลยเป็นแบบนี้นะคะ แม่ปานก็จะมาลดเลยค่ะ หนึ่งแก้วเลย สีสวยมากเลยนะคะอันนี้ใบเก่าค่ะ สองใบนี้ใบเก่านะคะเพื่อนๆ นกกระทาค่ะ นกกระทาเขาก็เริ่มแตกหลอดเหมือนกันนะคะเพื่อนๆลดเลย ลดแก้วสองแก้วแล้วก็ลดได้นะคะเพื่อนๆ สูตรนี้ใช้ได้ อาทิตย์ละครั้งนะคะเพื่อนๆใช้ได้เลยค่ะมีประโยชน์มากนะคะสูตรนี้ค่ะ และเราก็มาใช้กับ ไม้อโกนิมาของเรานะคะตัวนี้สุขสมใจปองค่ะเพื่อนๆได้เราก็มาลดเลยค่ะให้เขาแตกกอพุ่มใหญ่ค่ะ ใบใหญ่ด้วยค่ะเพื่อนๆนี่ค่ะเห็นไหมคะใบใหญ่มากเลยค่ะ ลดเลยนะคะ ลดเลย ตัวนี้ก็ลดได้ค่ะเพื่อนๆ แม่ปานจำชื่อเขาไม่ค่อยได้นะคะลดเลยค่ะ ใช้กับไม้มงคลได้เลยนะคะโกนิมาก็ใช้ได้ค่ะ รดเลยค่ะ ค่ะก่อนจากกันวันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปวิดีโอจนจบนะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ